Baby shark จุดจูดุดจุด Baby shark จุดจูดุดจุด Decepticon Mobilize คือไม่ได้พยายามนะ มันไป เองคาราโอเกะห้องคนจีนกังก้องกังวานขนาดนี้เลยเหรอวะ ที่ฉันกอดเธอไว้ฉันแค่เหงา ติดยังวะออกซิเจนตกหายใจไม่ทันนี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากซื้ออะไรแต่ไม่อยากจะเจ็บเองนะครับขอให้บอกมาเพราะกิมจะลองให้กับนี่เลยครับผมได้มาเรียบร้อยกับ mijia K ไมค์ที่บอกกันว่าสามารถเปลี่ยนเสียงร้องของเราที่เพี้ยนๆเปลี่ยนโทนไปเลยครับให้กลายเป็นเสียงเพลงเพราะได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะไปออกรายการเพลงนักร้องซ่อนแอบนี่จากนักร้องเสียงเพี้ยนคุณจะกลายเป็นนักร้องเสียงเพราะได้ในทันทีกับ mijia K แต่ ใช่เหรอ ก็นี่แหละเราสอยมากันเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะมาลองให้ได้รู้กันนะว่าเป็นอย่างไร คือยังไงดีอยากจะให้ลองดูรอบๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปทดสอบร้องเพลงกันนะครับต้องบอกว่า ครั้งแรกที่จับเนี่ยเฮ้ยมันดูดีกว่าที่คิดใช้ได้นะคือบิวต่างๆเนี่ยเรียกว่าสมกับแบรนด์ mijia คือ mijia เนี่ยคือหลายๆคนก็น่าจะรู้จักมันดีอยู่แล้วก็คือว่าหลายๆอย่างของเขาเนี่ยคือหลังๆมาจริงๆคือเขาอาจจะไม่ได้เป็นแบรนด์ที่ถูกที่สุดนะแต่ว่าเรื่องของราคากับความคุ้มค่าที่ได้เนี่ยคือต้องบอกว่า ดีกว่าหลายๆตัวในท้องตลาดพอสมควรซึ่งอันนี้เนี่ยก็จับครั้งแรกมาก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผมหลายๆอย่างเนี่ยก็ดูดีแหละถ้าเกิดว่าไปเทียบกับ ตัวไมค์ KitKat เนี่ย ก็ต้องบอกว่าคนละเรื่องแต่ในทางกลับกันไอ้ตัวนี้มันก็จะมีราคาแพงกว่า KitKat เนี่ย ที่เราได้มาก็ น่าจะแพงกว่าสักประมาณ7เท่าได้แล้วได้แบบนี้ก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นนะถ้ามันไม่ดีกว่าเยอะขนาดนั้นมันก็คงดูแปลกๆนะครับแต่ก่อนที่ไปลองความสามารถของมันเนี่ยเดี๋ยวก็มาดูของในกล่องนิดนึงก่อนแล้วกันว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับก็จะมีเป็นตัวไมค์นะครับแล้วก็มีฐานวางไมค์นะครับซึ่งฐานวางไมค์ตรงนี้เนี่ยคือตรงนี้ที่ทำเป็นรูออกมาเนี่ยคือไม่ใช่เป็นฟีเจอร์อะไรนะแต่ว่ามันเป็นที่ให้เราเสียบสายนะครับผมแล้วก็ทำการชาร์จตรงด้านล่างตรงนี้นั่นเองนะแล้วก็อีกด้านหนึงเนี่ยก็ต้องไปหา ตัวของอะแดปเตอร์มาเสียบชาร์จเอาเองนะครับผมเขาไม่ได้แถมมาให้ในกล่องนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของคนอื่นจะมีแถมหรือเปล่านะครับผมแต่ว่านี้ที่เราได้มาจะไม่มีนะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นสายตัวของเสียงนะครับผมใส่ aux นะ AUX มาให้ด้วยอีกหนึ่งเส้นนะครับผมก็จะไม่ได้ยาวมากนะเข้าใจว่าก็คือสามารถเอาไปเสียบเล่นเพลงได้นะครับ ดูแบบนี้แล้วเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันก็คือไมค์คาราโอเกะธรรมดาหรือเปล่าที่ก็เนี่ยมีลำโพง ก็ ก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างหนึ่งที่เราลองพยายามดูในตัวคู่มือนะครับ จริงๆเขาไม่ได้มีบอกเลยนะ ว่ามันสามารถเปลี่ยนเสียงเพี้ยนให้กลายเป็นเสียงเพราะได้นะครับ โดยฟีเจอร์ต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยคือหลักๆเลยก็คือจะมีการเปลี่ยนเสียงโทนเสียงของเรานะครับผม 9 เสียง ที่จะบอก 9 ก็ไม่ค่อยถูกนะ มันคือ 1 คือเสียงของเราธรรมดาเป็นไมค์ธรรมดานะครับผมแล้วก็อีก 8 เสียงนะครับ ส่วนในตรงนี้ก็คือจะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็จะเป็นไอตัวปุ่มตรงกลางเนี่ยจะเป็นตัวตัดเสียงร้อง ทั้งหมดนี้มันก็ดูเหมือนจะเป็นไมค์คาราโอเกะชัดๆ ส่วนฟีเจอร์ข้างกล่องนะครับผมคือจะพยายามทำความเข้าใจมันนิดนึงนะ อันแรกเนี่ยคือมันเขียนอะไรไม่รู้ 16 มิลนะ แต่เข้าใจว่ามันน่าเป็นอารมณ์แบบประมาณดอกลำโพงนะครับผม แล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็น dual speaker นะครับผมขนาด 5 วัตต์นะ สามารถที่จะปรับเสียง 9 sound effect ได้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็น Bluetooth 5.1 นะครับผมก็เป็นการเชื่อมต่อที่น่าจะเจ๋งที่สุดแล้ว ซึ่งตามสเปคอื่นๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถชาร์จไฟนะครับผมได้ที่ 5V 2A นะครับ ก็คือ 10 วัตต์นั่นเองนะ แล้วก็ สามารถใช้งานได้ทีนึงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7 ชั่วโมงเลยนะครับผม เพราะว่ามันจะมีแบตเนี่ยอยู่ถึง 2,500 มิลลิแอมป์ด้านในนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ DSP นะครับผมที่จะเป็นตัวตัดเสียงรบกวนได้ แล้วก็ไอตัวฟองน้ำตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวป้องกันเสียงลมที่มันออกจากปากเราเนี่ยไปปะทะกับตัวหัวไมค์จนบางทีมันจะมีเสียงปุกปุกออกมาอย่างเงี้ย ตัวฟองน้ำตัวนี้ก็จะช่วยได้นั่นเอง โดยเท่าที่เราลองแปลดูเนี่ย ซึ่งอันแรกเนี่ยมันก็เป็นเสียง original ก็เหมือนตอนนี้จะทำหน้าที่เหมือนเป็นไมค์ธรรมดานะครับผม สามารถที่จะเอาไปพูดหน้าห้องอะไรประมาณนี้ก็ได้ หรืออยากจะเอาไปร้องเพลงเนี่ยก็น่าจะโอเคอยู่นะ เพราะว่าเสียงไมค์มันก็ ดังอยู่เหมือนกันนะ ใช้ได้ใช้ได้นะ
KTV 音响。
ตัวเนี้ย KTV อันนี้จริงๆเขาบอกว่ามันคือเสียงของห้องคาราโอเกะ <sighs> แต่ฟังแล้วก็ คาราโอเกะของที่ควรเมืองจีนนี่คือมันจะต้องแบบดังแล้วก็มีเอ็กโคเบอร์นี้เลยใช่ไหม เทียนนี้มี เพี้ยนก็ยังไม่ช่วยนะ แต่ว่ามันก็ได้ความเอ็กโคไปแล้วกัน ยาวอีเชิงจริงวอคอยละ F4 F4
F4 ประสบความสำเร็จแล้วเป็นบอยแบนด์ที่โด่งดังที่สุดในเอเชียจากละครเรื่อง รักใสใสหัวใจสี่ดวงเป็นละครชุดไต้หวันเมื่อปี 2544
แต่ F4 มันก็ไม่ได้มีเอ็กโคเยอะขนาดนี้ เปลี่ยนเถอะอ่ะเปลี่ยนเป็นอันต่อไปอันนี้ที่เรามาอันที่3อันที่3อันนี้อาจจะดีขึ้น เป็นเสียง pop
KTV 音流行音响。
ป๊อปอย่างนี้แสดงว่าก็ต้องเป็นแบบประมาณ F4 โห F4 นี่เด็กๆสมัยนี้ยังรู้จักกันเปล่าวะ
เมื่อปี 2544 14
ยาว มันก็ยังมีเอ็กโคที่ค่อนข้างเยอะอยู่เลยนะฮะจำเลยอย่าแย้งหากยังไม่มีอะไรจะกล่าวยอมมอบใจมาซาดีๆความผิดของเธอนั้นมีดังนี้ ไม่ไหวว่ะ เราไปโหมดต่อไปดีกว่า อีกอันนึงเฮ้ยอันนี้ดูดีอันนี้ดูดี soft
流行音效、轻柔音效。
ชิงโหลยี่เฉียว เฮ้ยอันนี้เสียงหล่อนุ่มลึกเท่ๆเท่ๆแบบนี้ต้องเอาเป็นเพลงที่มันแบบต้องนุ่มๆหน่อยเอาเป็นเพลงใครดีพี่เบิร์ดรักทุกคนโอ้โห เด็กๆสมัยนี้ยังรู้จักพี่เบิร์ดกันไหมฮะ รู้เลยนะว่าทีมงานเนี่ยอายุเท่าไหร่ดูมันเลือกมาให้แต่ละเพลงพี่เบิร์ดบ้างละ F4 บ้างละฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว
นักร้องปริศนาหมายเลขหนึ่งเป็นนักร้องเสียง
ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอพร้อมไปหรือเปล่า แป๊บนึงหยุดก่อนพอดเราสามารถที่จะเปิดโหมดการตัดเสียงร้องนะครับผมเป็นโหมดคาราโอเกะเนี่ยก็คือแค่กดปุ่มตรงนี้นะตรงกลางเลยเนี่ยค้างเอาไว้นะมันก็จะเป็นการสลับโหมดระหว่างจะมีเสียงร้องหรือว่าจะไม่มีเสียงร้องนะครับแต่ถ้ากดหนึ่งทีเนี่ยจะเป็นการเลือกนะครับว่าเราจะเป็นการเพิ่มลดเสียงตัวของไมค์หรือว่าเสียงเพลงนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ชึบ อ่ะอันนี้มันมีเสียงขึ้นมาอยู่ใช่ไหมเรากดค้างไว้
相沿音开。
เนี่ยก็จะเหมือนกับโดนดูดออกไปนะครับผม อันนี้จะเป็นเสียงของเพลงมันดังๆอยู่เรากดหนึ่งที่
麦音量调节。
แล้วก็มาเพิ่มเสียงไมค์ อันนี้อ่ะสุดแล้วอันนี้ก็จะเป็นเสียงไมค์ค่อนข้างดังขึ้นกว่าเดิมนะครับผม อ่ะ ในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝันเรื่อง soft มันก็ยังคงมีตัวของ Echo อยู่บางๆนะเฉยๆอ่ะเดี๋ยวลองไปอันเสียงต่อไปแล้วกัน
超级混响音效。
อันนี้ถ้าเกิดแปลเนี่ยโอ้โห คือมันเป็นโหมดที่จะมีเสียงก้อง ที่สุด รอ โอ้โห เหมือนเราอยู่ในห้องฮอลล์ แม่เจ้าคือคุณจะต้องการเสียงที่มันแบบเอ็กโคเบอร์นี้ไปที่ไหนทำอะไร พูดไปเพื่ออะไร จริงหลงยี่เฉียวนะ เริ่มได้บรรยากาศ เราไม่ควรจะใช้โหมดนี้พูดต่อใช่ไหมเพราะมันจะฟังไม่รู้เรื่องเอาหลง ปัง ยี่เฉิง ขอเปลี่ยนเสียงเถอะนะ อันต่อไปอันนี้เป็นอันที่6แล้วนะ เป็นเสียง folk song เฮ้ยอย่างนี้เราต้องร้องเพลงโฟกเหรอ ตาดาดาดาโด โอ folk song นี่ขอข้ามไปแล้วกัน อันนี้ร้องไม่ค่อยเป็นนะ เฮ้ย อันนี้อันต่อไป นี่ อันนี้น่าสนใจเป็นเสียง leader เป็นเสียงของผู้นำ ดูดิ มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับอ๋อเสียงจะมีความ ทุ้มต่ำนี่ ใครโมโห ไม่มี อารมณ์ดีอยู่อ่ะเป็นผู้นำไหม ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะต้องอะไรแบบนี้เป็นดูเป็นผู้นำเดี๋ยวมันทุ่มในโพเดียมเลย <laughs> เหมือนกับเสียงมันจะทำให้ทุ้มต่ำลงกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังมีเอ็กโคอยู่บางๆ แต่ก็แบบ ไม่เยอะมาก ในดำมีขาว ในขาวมีดำ ทุกสิ่งในโลกล้วนมีคู่ตรงข้าม มีร้อนก็มีเย็น มีมืดก็มีสว่าง มีกลางวันก็มีกลางคืน แม้จะแตกต่างแต่ต้องอยู่คู่กัน เสียงต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเสียง
领导卡通音效。
卡通音响มาเป็นเสียงการ์ตูนตอนนี้เดี๋ยวอ่ะ ก็ คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะฮะ เพราะว่าเสียงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเป็นเสียงอะไร ไปต่อเถอะ
卡通音效，怪兽音效。
ส่วนเสียงนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นเสียงของ Monster Monster หรือว่าอาจจะเป็นประมาณ I'm your father เสียงนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรอีกเหมือนกัน จริงๆถือว่า ฟังยากใช้ได้ เพราะว่ามันกดต่ำโคตรๆของคิดแคทยังฟังรู้เรื่องกว่า อันนี้มันดูเหมือนมันกดต่ำเกินไปนะ แล้วทำไมเสียงปีศาจถึงจะต้องเป็นเสียงแบบนี้ด้วย ปีศาจเป็นเสียงแหลมไม่ได้ เหรอ <laughs> ต้องหัวเราะเท่านั้นใช่ไหมเหมือนเสียงหมาเห่า <laughs> เออกลายเป็นเสียงโฮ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 ง ให้เล่นแต่ละอย่างนะ หมดละ 9 อัน อันนี้ก็กลับมาที่ original เสียงธรรมดานะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเสียงที่ work ที่สุดแล้ว แล้วก็แต่ละอันเนี่ยดูแล้วก็ไม่ได้น่าจะช่วยเรื่องของเสียงเพี้ยนแต่อย่างใด ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราวอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว เขาบอกว่ามันทดสอบอีกสักทีนึงว่า สรุปแล้วเนี่ยมันจะช่วยทำให้เสียงเพี้ยนกลายเป็นเสียงเพราะได้หรือเปล่า ลองเพลงแล้วกัน หวังว่า YouTube จะปราณี ไม่ตัดเสียงเราแล้วกันนะ หรือว่าเดี๋ยวลองเพลงนี้ดูแล้วกันนะครับ เผื่อว่ามันจะ ตัดให้เสียงเพี้ยนๆของผมเนี่ยมันกลายเป็นเสียงที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้บ้างอะไรนะ รู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายเกินจะทนไว้บอกจะเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่ เกินกว่านั้นได้ไหมเธอฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมเอาจริงๆพอมันตัดเสียงร้องออกใช้วิธีนี้ในการ ร้องคาราโอเกะเนี่ยคือจริงๆกลายเป็นเสียงของ เพลงเนี่ยมันพังไปเลยเหมือนกันนะมันก็จะไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะคือถ้าอยากได้เป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยคืออย่างของจุกมันเองเนี่ยคือมันก็จะมีเป็นโหมด sync อยู่แล้วไงมันจะตัดเสียงร้องให้เองไปเลยอ่ะ อย่างเงี้ยนะดูแล้วน่าจะ work กว่านะช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหม หยุดเล่นกันเพื่อเล่น เป็นแบบตัดเสียงร้องด้วยตัว นี่มันเลยอ่ะมันก็น่าจะ work กว่านะครับก็ส่วนว่าเรื่องเสียงเพี้ยนเนี่ย
เจ็บขนาดนี้ คงจะไม่ไหว ทำตามไม่ได้ ที่บอกไว้ในสัญญา อาจจะลบหายไป ไม่ต้องตามหา
เขียนยับเหมือนเดิมไม่ได้ช่วยอะไร
ขอเวลาให้ฉัน
เขียนยับแต่ คือจะบอกว่าเอางี้ก่อน คือจะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันโม้มันทำไม่ได้อย่างที่บอกหรือเปล่าเนี่ยเอาจริงๆผมว่าก็คงไม่ใช่นะ เพราะว่าไปดูตามร้านที่เขียนความสามารถของไอ้เจ้าตัว mijia K ตัวนี้เอาไว้เนี่ยคือจริงๆก็ไม่มีใครบอกนะครับว่าตัว mijia K จะเป็นตัวที่สามารถเปลี่ยนเสียงเพี้ยนให้เป็นเสียงเพราะได้เลย คือ เท่าที่ผมจำได้เนี่ยคือคนที่เอามาทำว่าเสียงเพี้ยนเป็นเสียงเพราะได้เนี่ยคือมันเป็น อาจจะเป็นความเข้าใจผิดแปลผิดหรืออะไรก็ตามทีที่ดันไปเข้าใจว่าตัวนี้มันมีความสามารถแบบนั้นนะครับสื่อสารกันผิดพลาดไปอะแต่ความสามารถมันจริงๆเนี่ยคือตัวนี้มันคือไมค์ร้องคาราโอเกะนั่นแหละนะครับแล้วก็มาพร้อมกับความสามารถที่จะเปลี่ยนเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆได้นะครับแล้วก็ตัดเสียงเพลงออกไปได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะบันทึกเสียง สามารถที่จะต่อเพลงอะไรพวกนี้ต่อบลูทูธออกมาร้องพวกนี้ได้นะครับผมแล้วก็ มีแบตที่ค่อนข้างอึดนั่นเองถ้าเอาตามที่เขาโฆษณาจริงๆไว้ตามร้านต่างๆเนี่ยผมว่ามันก็ทำได้อย่างที่เขาบอกนั่นแหละมันไม่ได้ผิดอะไรนะครับผมแต่อาจจะเป็นถ้ามันจะผิดจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารที่ผิดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนั่นเองนะครับส่วนถามว่าเฮ้ยรวมๆแล้วเนี่ยตัวนี้มันน่าซื้อน่าใช้หรือเปล่าคือถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไมค์คาราโอเกะนะครับผมที่มันดูดีหน่อย แล้วก็มีฟีเจอร์เยอะๆ อย่างอันนี้อีกอันนึงที่บอกว่าฟีเจอร์ที่ยังไม่ได้พูดถึงนะคือมันมีโหมดหนึ่งที่ชื่อว่าโหมดร้องคู่นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราซื้อไมค์ตัว mijia K ตัวนี้มา 2 อันเนี่ย ไมค์2อันมันจะสามารถ sync กันได้ก็คือสำหรับเป็นร้อง duet อะไรประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ถือว่าโอเค ก็ดูเป็นไมค์ที่มีความดังในระดับหนึ่งนะครับ ความสามารถในการตัดเสียงมีฟองน้ำคุณภาพเสียงต่างๆที่ได้เนี่ยผมว่าก็ถือว่า โอเคอ่ะมันไม่ได้แย่เลยนะครับผมแต่ราคาถ้าเกิดว่าบางคนที่แบบอาจจะเคยแบบเฮ้ยใช้ของที่มันราคาประหยัดประหยัดมาเจอแบบ 2,000 กว่าบาท อันนี้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงเกินเบอร์หรือเปล่าแค่นั้นนะแต่ถามว่ารวมๆหรือว่าเฮ้ยมันก็ใช้ได้นะถ้าเกิดอยากได้ไมค์ที่เสียงมันโอเคโอเคมาใช้ติดบ้านสักตัวหนึ่งนะครับก็นั่นแหละถือว่าเอามาลองให้ได้รู้แล้วละกันนะครับว่าเจ้าตัว mijia K เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างมีความสามารถอย่างไรนะถ้าใครดูแล้วยังสนใจอยู่เนี่ยก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันว่าจะไปซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคือตอนนี้เนี่ยเห็นว่าของเนี่ยหมดกันไปเพียบเลยนะก็มีการโกงราคาบ้างขึ้นไปสูงๆบ้างอะไรมาเนี้ยก็จะมีอยู่ไม่กี่ร้านนะที่สามารถส่งได้เลยแล้วก็ราคาอย่างตัวนี้ที่เราได้มาเนี่ยจะอยู่ที่มัน 2,000 ต้นนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตราคาจะลงไปกว่านี้หรือเปล่านะครับผมก็ยังไงก็ลองหากันดูดีๆก่อนละกันนะครับถ้าเข้าช่วงเทศกาล11 11ก็อาจจะได้ราคาที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นเดียวกันนะ ยังไงก็นั่นแหละฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ที่เราเอามาลองให้ละกันนะครับผมแล้วก็กดแชร์ไปบอกเพื่อนๆที่อาจจะกำลังสนใจเจ้าตัว mijia K ตัวนี้อยู่นะแล้วก็อย่างครั้งหน้าถ้าไม่ต้องการจะพลาดว่าเราจะมีอะไรมาลองให้อีกเนี่ยก็กด subscribe แบบช่องของเราไว้ได้นะครับผมสำหรับครั้งนี้ ไปแล้วครับผม ไม่ไปร้องเพลงคาราโอเกะนะอันนี้ ฝากให้ใครที่ร้องเพลงดีๆเอาไปร้องเลยละกัน อันนี้ก็ไปเงียบๆอยู่คนเดียวก่อน ไปแล้วครับสวัสดีครับ